กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับคลิปพระเครื่องนะครับต่างๆอดินชินโผงนะครับ ผ่านช่อง YouTube ประภาสนะครับ <coughs> ครับวันนี้นำเสนอนะครับ ด้วยบัตรสมเด็จวัดบางขุนพรหมนะครับ พระสมเด็จวัดบางขุนพรหมนะครับ พิมพ์อกครุฑเศียรบาทนะครับ สำหรับองค์นี้นะครับ ผ่านการล้าง คราบกุมาเป็น10 ครั้งแล้วนะครับล้างด้วยมือเองนะครับ ล้างด้วยน้ำอุ่นแล้วก็ครั้งสุดท้ายนี่จะเป็นน้ำส้มสายชู 5% นะครับ คราบกุนี้ล้างออกยากนะครับ แล้วก็จะมีตำหนินิดหน่อยนะครับตรงนี้จะมีบินนะครับบินมุมด้านซ้ายขององค์พระนะครับ ด้านหลังนะครับนี่คือด้านหลัง ด้านหลังนี่ก็เป็นคราบกุที่เกาะแน่นทีเดียวนะครับล้างยังไงก็ไม่ออกนะครับใช้แปรงขัดยังไงก็ไม่ออกนะครับ ตรงนี้จะมีรอยหลุดร่อนของ มวลสารนะครับ ที่ หลุมๆนี่นะครับเนื่องจากความเก่านะครับ ตรงนี้นะครับ บางขุนพรหมนะครับตรงนี้นะครับ กุศลบาทนะครับ ล้างคราบกรุออกนะครับ หลายครั้งทีเดียวนะครับ ครั้งสุดท้ายก็น้ำส้มสายชู 5% นะครับนี่ก็นี่ในลักษณะนี้นะครับเห็นเนื้อในนะครับ ครับรอยบินนะครับก็ได้ ติดกาวไว้นะครับยังไม่สมบูรณ์ที่เท่าไหร่นะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับจะ เช่าหาบูชานะครับ มีขอแบ่งปันไปนะครับก็ยินดีนะครับตรงนี้นะครับ ดูนะครับเนื้อหามวลสารก็เต็มองค์ทีเดียวนะครับพระเก่านะครับ พระกุนะครับตรงนี้นะครับ คือคราบกุ เรียกว่าหนังกระเบนนะครับ <coughs> คิดผิดนะครับตอนแรกนะครับไม่น่าจะล้างเลยนะครับ เป็นหนังกระเบนเต็มไปหมดนะครับเนี่ย ขัดด้วยแปรงสีฟันนะครับได้ขนาดนี้เองนะครับ <coughs> ขออภัยครับ <coughs> เสียงไม่พอนะครับเนาะ ไฟฉายก็ไม่ได้เรื่องแล้วนะครับหมดถาหมดแบตนะครับ หมดนะครับไฟ หากท่านใดสนใจนะครับก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับยินดีแบ่งปันนะครับสำหรับ พระเครื่องต่างๆนะครับที่ลงไปในทางช่องนะครับ ทาง YouTube นะครับ มันก็จะเห็นเนื้อมวลสารครับลอยออกมาครับให้เห็นนะครับเนื่องจาก ล้างคราบกรุออก ได้พอประมาณนะครับ เสียดายนะครับหลุดมือหล่นนะครับบิ่นไปมุมด้านซ้ายขององค์พระนะครับ อันนี้ก็ ตั้งใจว่าล้านกว่านะครับ สุดท้ายนะครับก็จะอยู่ประมาณหลักแสนต้นๆนะครับไม่น่าหักนะครับไม่น่าหล่นนะครับ ต้องโทษตัวเองนะครับที่ ทำให้หลุดมือนะครับ ก็ขอบคุณอย่างสูงครับสำหรับ FC ทุกท่านครับที่ติดตามรับชมกันมาทุกคลิปนะครับทั้งช่องเก่าและช่องใหม่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนท่านใดนะครับสนใจนะครับก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ ตามเบอร์โทรนะครับ ใต้คลิปนะครับ หรือ 0625439524 นะครับสามารถโทรสอบถามราคากันได้นะครับ ก็นะครับตั้งไว้ครับหลักแสนต้นๆนะครับตอนนี้นะครับ กับองค์นี้นะครับเป็นบัตรบางขุนพรหมนะครับ มีคราบกุให้เห็นนะครับ ยังลงเหลืออยู่นะครับล้างยังไงก็ล้างไม่ออกนะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่นะครับคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ กล่าวคำว่า สวัสดีครับ